ไหนดูซิคุณลุง คุณลุงทำผมไม่เหมือนกับอันนี้ดีกว่ารู้จักลาพันเซลไหม
สวยๆเลย อุ๊ย
รู้จักลาพันเซลป่ะ
ใช่ใช่จีจี้ลาพันเซลโอ้โห
เดี๋ยวเราไปหาลุงดีกว่า นี่ เดี๋ยวเราจะเอาเหมือนตัวนี้ดีกว่านี่
โอ้โห
เห็นไหม
อุ๊ย
ตัวนี้ก็ผมสั้นเห็นป่ะเดี๋ยวเราเอาผมสั้นเหมือนตัวนี้เลยนะ จะได้น่ารักน่ารักกินไหม
คุณลุงใจดีจังเลยอ่ะ รู้จักหลอกล่อด้วย
เห็นว่า
ดีนะเนี่ยเจอคุณลุงใจดีหล่อด้วย
เพราะวันนี้คุณลุงว่างอยู่ไง นี่ไงตัวนี้ไงนี่ดูเปิดได้ดูเปิดได้นี่ไง มันเหมือนมอเตอร์ไซค์เนี่ยพอเปิดแล้วมันเสียง โอ้จับได้นะอยากจะลองจับดูไหม
ไม่เอา
มันสั่นๆนะลองจับดูดิ
ไม่
มันนี่ดูตึงสั่นๆไม่เจ็บหรอก
ได้ยินเสียง
แบบมันกินมา มันคือ ไปเลย
ค่ะ สวัสดีโซเชียล
สวัสดีโซเชียล
เขาทำอะไรอยู่คะ
หนูชื่ออะไรคะ
จีจี้ค่ะ
มีน้องชื่ออะไรคะ
นางชื่ออีกรค่ะ
ดีกรและชื่อจริงหนูชื่ออะไร
หนูชื่อฉันนกค่ะ
สายชนก หนูดื้อไหมคะ
หนูไม่ได้ดื้อค่ะ
แล้วหนูน่ารักไหมคะ
หนูน่า
น่ารักตรงไหน
เฉยเฉย
เอาหนูสวยด้วยเหรอ หนูน่ารักตรงไหนบอกแม่สิ
ตรงนี้
ตรงไหน ตรงไหน เอามาใกล้ๆ เอามาใกล้ๆชี้
ตรงนี้
มาตรงไหนละตรงนี้ อย่ายกขา
ตรงนี้ค่ะ
ตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้อะตรงไหน คืออะไร
ให้อวดดีโซเชียลค่ะ
แล้วทำไมชาวโซเชียลเขาทำไมอะ หนูนะ
อวดดีโซเชียล
หนูอยู่นิ่งๆ
อวดดีโซเชียลขายอ่ะ เขาไม่ได้ดู บอกแม่ หนูสวยหนูสวย
อืม
หนูสวยหนูสวยหนูสวย
อืม
หนูสวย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  หนูสวย หนูสวย เหม็นแน่
อ่ะ
อืม
คุณหมอเอาเครื่องตรวจหัวใจมาสิคะ คุณหมอรักษาโรคอะไรคะ คุณหมอ คุณหมอรักษาโรคอะไรคะ คุณหมอ
หมอติดบาร์บี้นะคะ
ไหมคะวุ้นไหมคะ
ถุงเท่าไหร่คะ
วุ้นไหมอ่ะ สองค่ะ
อะไรสอง20 บาทค่ะ
20 บาท
ไหนร้องขายสิ
20 บาท
ร้องขายร้องไง
วุ้นไหมคะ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 วุ้นตาสายเดียว กินได้ค่ะ
ทำไง
ไม่รู้
ขอโทษด้วย ทำไงอีก
ว่าโดน
ไม่ทำแล้ว
ไม่รู้มา คุณ นะ
เต้นเลยเต้นเลย เต้นเลย
แล้วเมื่อคืนนี้ เหนื่อยแล้วอ่ะ ไอติมอะไรอ่ะแม่
รสผลไม้
อะไร แม่มันหกแล้วอะ เอาผ้ามาเช็ดก่อน ว่าเธอฉันเราแบบให้ลองเปิดนี้เป็นที่จะบอกว่า ถ่ายผมให้ดูหน่อย
เอาร้องเพลงใหม่เร็วร้องเพลงใหม่
ลงทะเบียนฝากไว้เลยกับใจ รักษา
เออ
ลงทะเบียนฝาก กับฟ้า
เพลง
เสร็จแล้ว
เพลงอะไรเมื่อกี้หนูร้องไปเพลงอะไร
โอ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 
เบอร์โทรเบอร์โทร จะได้ อยากกิน บ๊ายบายลุงยิ้มหวานยิ้มหวานที่กล้องหน่อย
ขี้มูกมันเข้าจมูก
เอา แล้วทำไงที่โมก็หมู
แล้วเขี่ยออก
มองกล้องดิมองกล้อง ไหนสอนวิธีทาปากหน่อยสิคะ
ค่ะ น่าจะติ
บิลลี่ขา ไปเที่ยวไหมคะ อืมไป
มารีบขา อะไร <laughs> จ๋า มาดูมาดูมาดู มาดูมาดูมาดู
สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ
เดี๋ยวจ้าบ๊ายบาย
จ้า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  จ้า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  จ้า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  เดี๋ยวเจอกัน จ้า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  จ้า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  เออจ้าจ้าจ้า เออจ้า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  จ้าจ้า Good night Good night ค่ะ บ๊ายบายค่ะ จ้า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 
ไปเที่ยว
เที่ยวไหมอ่ะ ไปเปล่า ไปรีบไปเที่ยว
อ่า อ่า ปะ ปะ
ตั๊กได้ดูข่าวหรือเปล่า ที่ลูกฝรั่งตกบ่อจระเข้
ลูกฝรั่งตกบ่อจระเข้เฮ้ย น่าสงสารน่ะแล้วตายปะเนี่ย
ไม่ตายจระเข้ไม่กินผลไม้ <laughs> อยู่หนอนแล้วทำไม